สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาตั้งวาล์ว Honda City Type Z นะครับ อันดับแรกเปิดฝาวาล์วก่อน ดึงปลั๊กหัวเทียนออก สี่ อันปุ๊บมากองไว้ตรงนี้ครับปุ๊บจากนั้นไขน็อตนะครับ ฝาครอบวาล์วมี ห้า ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วค่อยๆ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ แซะเบาๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีประเก็นอยู่ใต้นี้แซะมันอาจจะติดตรงนี้มียางอยู่นะครับ ยางมันจะครอบกับแกนนี้อยู่ มันจะหนึบๆนิดนึง งัดออกมาได้เลยนะครับ เราถอดน็อตถอดไอ้สายหัวเทียนออกหมดแล้วนะครับ พอเรางัดออกมาปุ๊บเราเปิดฝาข้างนะครับ ฝาครอบเฟืองแคม มีน็อตสองตัวหนึ่ง สองนะครับ แล้วเราก็งัดตัวนี้นิดนึงนะครับ มันจะเกี่ยวอยู่ข้างล่างนิดนึง งัดออกมานะครับ แล้วก็สามารถยกออกมาแล้วก็จะเห็นเฟืองแคมด้านข้างนะครับ จากนั้นเราจะมาหมุนเพลาข้อเหวี่ยงหรือมูเล่ ให้ mark ตัว top dead center นะครับ ตัวนี้นะครับ ขีดเดียวเนี่ยให้มันตรงกับ mark เห็นไหม mark มันจะมี mark ตรงนี้มันจะมีข้างบนข้างล่างนะครับ มองให้ตรงกันแล้วก็ให้ตรงกับตัวนี้ นะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งมันจะมีคำว่า up อยู่ตรงนี้ นะครับ up หมุนหมุนมามันจะเห็นมองเห็นคำว่า up นะครับ ให้ up อยู่ข้างบนนะครับ หมุนยังไงนะครับ รอบเครื่องของเรามันจะหมุนทวนเข็ม เวลาสตาร์ทเครื่องสายพานจะหมุนทวนเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างนี้เราจะเอาลูกบล็อกเบอร์ สิบเก้า ยัดเข้าไปแล้วเราก็หมุนทวนเข็ม นะครับ ให้ mark ที ดี ซี มาตรงอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ พอ mark ที ดี ซี มาตรงปุ๊บเราจะตั้งวาล์วนะครับ วาล์วกระบอกสูบเรามีสี่กระบอกสูบวิธีการนับลูกสูบ ฝั่งสายพานคือกระบอกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นับอย่างนี้นะครับ วาล์ว ไอ ดี จะอยู่ฝั่งกรองอากาศคืออากาศที่ดี ฝั่งนี้จะคือวาล์ว ไอ ดี หมด วาล์วไอเสียจะอยู่ฝั่งที่เป็นท่อไอเสียตรงๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ย ปุ๊บอีกแปดตัวนะครับ วาล์วไอเสียวาล์ว ไอ ดี แปดตัว สูบที่หนึ่ง มี ไอ ดี สอง มีไอเสียสองนะครับ สูบที่สองก็เหมือนกัน ไอ ดี สอง ไอเสียสอง สาม ไอ ดี สอง ไอเสียสอง สี่ ไอ ดี สอง ไอเสียสอง ทีนี้เราจะตั้งตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราหมุน mark มาตรงตรงนี้แล้วปุ๊บ เอ่อก้านวาล์ว จะ ขึ้นมาจุดนี้ ใครอยากรู้ ตรงจุดนี้ผมผมว่าจะอธิบายแต่มันจะมันจะนานไปนะครับ เดี๋ยวมันจะหัวร้อนเนี่ยอีกไปเร็วๆกันดีกว่าเนาะอ่าลองดูความสัมพันธ์นะครับ ดูดอัดระเบิดคายนะครับ องศาองศาลองไปไล่ดูอันนี้คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่ วาล์วเปิดนะครับ ในแต่ละองศาของเพลาข้อเหวี่ยงที่มันหมุนนะครับ ผมไม่ได้คิดมาเองนะผมก็ลอกมาเหมือนกันครับ <laughs> โอเคนะครับอันนี้คือ การกดของตัวแคมนะครับ เราจะเอา feeler gauge มา มาสอดใต้นี้เพื่อตั้งระยะนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไม่กดนะครับจังหวะไม่กดเราจะเอา feeler gauge มาสอดจังหวะกดเราจะเอา feeler gauge สอดไม่ได้นะครับนะอันนี้คือกระบวนการดูดอัดระเบิดคายในแต่ละ loop นะครับมันจะทำงานหนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่งอัดสามอัดสี่อัดสองอัดอันอื่นก็จะวนๆวนๆไปอย่างนี้เอาลองไปไล่กระบวนการดูนะครับ อันนี้คือการตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับหนึ่ง สาม สี่ สองการหมุน up ไปทีละเก้าสิบองศา สมมติ up อยู่ข้างบนนะครับเราจะตั้ง ไอ ดี เสียสูบหนึ่งพอหมุนมาทางนี้สูบสามสูบสี่สูบสองแต่เราไม่ทำนี้มันจะงงอ่ะเอาแบบเราง่ายๆครับพอเราหมุนให้ up ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ mark ที ดี ซี ตรงนะครับ มันจะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ง่ายสุดเลยนะครับให้เราขยับวาล์วดู เราลองขยับวาล์ว สูบที่หนึ่ง ไอ ดี ไอเสียนะครับลองขยับดู ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเดี๋ยวมาดูนะครับว่า up ผมอยู่ตรงไหน up ผมไม่ได้อยู่ข้างบน up ผมมาอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเราหมุนอีกรอบหนึ่ง หมุนอีกรอบหนึ่งปุ๊บ ถ้าหมุนอีกรอบหนึ่ง up มันจะขึ้นมานะครับการหมุนมูเล่สองรอบเฟืองแคมจะหมุนหนึ่งรอบนะครับอัตราทดมันเป็นอย่างนั้น อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติ up ขึ้นมาข้างบนตัวนี้จะ เวลาเขย่าวาล์วที่หนึ่งเนี่ยมันต้องคลิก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 นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแล้วกันทีนี้พอ up มันหมุนลงไปข้างล่างปุ๊บ เราหมุนปุ๊บ up กลับหัวลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว ทีนี้เห็นไหมสูบสี่จะขยับได้ทั้งทั้งสองอันนะครับ มันจะมาเข้าสู่รูปนี้ละสูบสี่นะครับ ฟังเสียงนะ เดี๋ยวนะครับ นะขยับที่สูบสี่เนี่ย ไอ ดี ทั้ง ไอ ดี ได้เสียมันจะขยับได้นะครับเนี่ย นะได้ยินไหม ทีนี้อันที่ขยับได้เนี่ยให้เราตั้งอันนั้น ต่อไปสูบสาม ไอ ดี นะครับสูบสาม ไอ ดี นะปึ๊บนี่นะ อ่าได้ยินเสียงเบาๆนะครับทีนี้ไอเสียจะต้องแน่นเลยนะครับสูบสามแน่นตับเลยนะครับ จังหวะนี้วาล์วถูกกดอยู่นะครับเราจะไม่ตั้ง เราจะไปตั้งสูบสอง ไอเสีย มันต้องดังนะเขย่าได้ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ up อยู่ข้างล่าง ที ดี ซี ตรง mark เราจะตั้ง สูบที่สี่ทั้ง ไอ ดี และไอเสียเขย่าได้ สูบสาม เฉพาะ ไอ ดี สูบสองเฉพาะไอเสีย โอเคนะครับทีนี้เราตั้งได้แปดตัวแล้ว อ่าทีนี้ผมจะหมุนตัวนี้ทวนเข็มนะครับแล้วก็ ให้คำว่า up เนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ให้ mark ตรงเนี้ยหมุนวนมาอีกรอบนึงนะครับไอ้ mark ขีดเดียวเนี่ย mark ที ดี ซี เนี่ยเนี่ยเราคอยดูนะ จังหวะเมื่อกี้นะครับตั้งสี่ สองอันสาม ไอ ดี สอง ไอเสียนะครับสี่ทั้ง ไอ ดี ไอเสียทีนี้พอผมผมหมุนกลับปุ๊บให้ up ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ หนึ่งต้องขยับได้ทั้งคู่สองต้องขยับได้สามต้องขยับได้ที่เหลือต้องขยับไม่ได้จริงไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าช่วยผมดูที่ mark ขีดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะ หมุนทวนเข็มนะครับ นะให้โฟกัสก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ถึงหรือยัง ครับ มาหรือยังอ่าเริ่มมาแล้ว ไม่ใช่สามขีดนะครับเอาขีดเดียวนะ ช้าๆนะครับเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย อึบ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 อ่ะ โอเคเลยไปนิดนึงเดี๋ยวหมุน หมุนย้อนถ้าหมุนย้อนหมุนเข้าไปลึกๆก่อนนะครับหมุนย้อนไปไกลก่อน อ่า แล้วค่อยหมุนทวนกลับมา นิดเดียวเองครับมันนิดเดียวนะ เอา เอา ไม่ยอม อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้มาขยับวาล์วนะครับเป็นตามที่ผมบอกว่าเมื่อกี้จำได้ไหม พอหมุน ที ซี ย้อนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ อัพขึ้นมาข้างบนนะครับ สูบหนึ่งต้อง ขยับได้หมด สูบหนึ่งต้องขยับได้สอง ไอ ดี สาม ไอเสียหนึ่งขยับได้หมดจริงไหมมาดูครับ ดูอัพก่อนอัพขึ้นมาข้างบนจริงไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับคำว่าอัพขึ้นมาแล้ว หนึ่งต้องขยับได้หมด ให้ดี เห็นไหมไอเสีย ไหนวะ อ่าเห็นไหม ดูตำแหน่งแก๊ปนะมันขยับ นะ นะครับ อ่า สอง ไอ ดี สาม สาม ไอเสีย ที่เหลือต้องแน่น โอเคนะครับสี่ต้องแน่น แน่นตึ๊บวาล์วถูกกดอยู่โอเคนะครับ ก็คือ หมุนผู้เล่สองรอบ เราจะสามารถตั้งวาล์วครบสิบหกตัวนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็ตั้งตามสเปคที่กำหนดได้เลยนะครับมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ ตรงนี้เข้าใจแล้วเนาะ ว่า เนี่ยนะครับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้การหมุนผู้เล่การตั้งวาล์วตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนอุปกรณ์นะครับสเปค อย่างที่บอกนะครับ ไอ ดี ศูนย์จุดสองศูนย์ ไอเสีย ศูนย์จุดสองห้า นะครับเราก็มาดูที่ feeler gauge เลขล่างนะครับ นี่นะครับดูเลขล่างนะเป็นหน่วยมิลนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ข้างบนเป็นหน่วยนิ้วมั้งนะครับ อันนี้มันทศนิยมมันละเอียดช่างมันนะครับดูแค่ตัวหน้าก็พอนะครับเราก็เอาไปตั้ง ไอ ดี ใช้ตัวนี้นะครับ ไอเสียใช้ตัวนี้ทีนี้ความหนึบความหนืดเนี่ยเวลาดึงเนี่ยไม่เท่ากันแล้วแต่ละคนนะครับเราก็ลองตั้งไปแล้วก็ลองเอาไปขับดูนะครับถ้ามัน work ก็ โอเคถ้ามันไม่ work ก็กลับมาตั้งใหม่นะครับอันนี้ก็ใช้อุปกรณ์แค่นี้นะครับประแจเบอร์สิบ นะครับแล้วก็ บล็อกตัว T เบอร์สิบนะครับกรณีที่อันนี้ขันไม่ถนัดโอเคนะครับเวลาล็อกน็อตก็ ล็อกพอดีพอดีอย่าไปโหนเยอะนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับการตั้งวาล์วไม่ว่าจะเป็นไอเสีย ไอ ดี สูบไหนก็ตามทำเหมือนกันหมดนะครับเอา feeler gauge ตามสเปคที่เขากำหนดนะครับตัวนี้ผมกำหนด ศูนย์จุดสองห้า นะครับสอดใส่ไปที่ไอเสียไม่ว่าจะหลวมหรือแน่นนะครับถ้าเราต้องการตั้งวาล์วตัวนี้ เอาประแจเบอร์สิบคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับจากนั้น ใช้ไขควงนะครับหมุนตรงกลาง ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอา feeler gauge สอดเข้าไป เราก็ดึง feeler gauge ไปเรื่อยๆนะครับเราก็อีกมือหนึ่งก็หมุนแกนน็อตนะครับ ให้ feeler gauge มันหนืดหนืดไม่หลวมไม่แน่น จังหวะนี้นะครับไปให้ช่างสิบคนตั้งก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าความรู้สึกแต่ละคน มันจะต่างกันนะครับโอเคถ้าเราต้องการ ประมาณนี้พอแล้ว จากนั้นนะครับตรงนี้ ทริคนิดนึงนะครับ บางคนจะเอาประแจใส่ ปึ๊บแล้วก็ เอาไขควงจี้ไว้อย่าให้ไขควงขยับแล้วเราล็อกน็อตตัวนี้ หมุนประแจเข้าคือจบนะครับแต่บางจังหวะเวลาเราอัด อัดแน่นเนี่ยปุ๊บ น็อตตัวนอกมันจะพาน็อตตัวกลางวิ่งตามไปด้วย ถ้าเกิดกรณีนั้นถ้าเราหมุนเข้าไปปุ๊บมันตามมันพาตัวกลางวิ่งตามไปด้วยคลายออกนิดนึงนะครับและให้เราบิดขึ้น บิดขึ้นนิดนึง บิดขึ้นเท่ากับที่มันพาลงอะ สมมติมันลงนิดนึงเราก็บิดขึ้นนิดนึง จังหวะล็อกเราก็ บิด บิดเข้าพร้อมๆกันให้มันกลับมาในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับดูที่แกนกลางเป็นหลักให้มันแน่นพอดี ประมาณนี้นะครับโอเค ไม่ไม่ต้องแน่นเกินเดี๋ยวมันจะหักอีกนะครับก็ทำอย่างนี้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับ ขันเสร็จแล้วเราก็เอา feeler gauge มาเช็ค ทีถึงว่าเออประมาณนี้แน่นไปไหมหลวมไปไหมนะครับ ตั้งเสร็จหมดทั้งไอดีและไอเสียลองขับดูเฮ้ยยังไม่โอเคว่ะ กลับมาถอดตั้งใหม่ ให้แคบลงหรือกว้างขึ้นตามเลงที่กำหนดไม่ผิดนะครับ ผมเคย ตั้งขับตั้งขับ สามสี่ รอบกว่าจะพอใจ นะครับประมาณนี้รวมๆก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปครับลุ้นไปด้วยกัน ชึบ โอเค สตาร์ท เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดนะครับผมถอดออกมาตั้งให้มัน ห่างขึ้นนะครับตัวนี้มันจะ feeler gauge จะเลื่อนเข้าออกง่ายขึ้นนะครับ เมื่อกี้ตั้งหนึบๆนะครับมันนี้ตั้งแบบหลวมๆเดี๋ยวลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ลองดูอีกทีครับ สามสองหนึ่ง เอ้ย <laughs> เกือบแย่นะครับถ้าเกิดมันยังไม่โอเคก็ลองไปตั้งวาล์วอย่างที่บอกนะครับ ไม่ชิดไปก็ห่างไปนะครับหาหาจุดลองขยับดูนะครับ อันนี้ตอนแรกผมตั้งให้ชิดนะหนึบๆนะดึงหนึบๆตอนนี้ผมตั้งให้มันห่างดึงแล้ว ค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ